ได้นะนะ ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตรงนี้ก่อนเลยมีน้ำขยับขยับนะน่าสงสัย ลองก่อนครับ นั่นไงนั่นไง ผมบอกเลยว่าน่าสงสัยนะ นี่น่านะป่าจริงๆ นี่ไงนั่นไงนั่นไง เอาแล้วนะย้อนแล้ว ไซส์ดีเลยตัวนี้ โอ้โหยากครับยากถึงจะเป็นหมายนานะ อื้อหือ โอ้กัดนะนะ กัดครับ กัดไกลๆเลยนะมาแล้วได้อีกตัวหนึ่งนะโอ้โหตัวนี้ สุดยอดแล้วครับ เดินตีมั่วๆไปนะมันจะมืดแล้วผมก็เดินตีสาดๆไปเจอดูดจุ๊บก็ เรียบร้อยครับดูดอย่างนี้ ตายครับดูดแบบนี้ตายแน่นอน <laughs> โอเค มา สวัสดีครับผม วันนี้จะพามา ตกช่อนนานะที่เดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากโอ้โหตกแบบตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ตอนเย็นยันเกือบแจ้งเลยนะแล้วน้ำแบบเต็มที่เลยวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันผมว่ามีตัวแน่นอนครับวันนี้ ลุยครับผม ตรงนี้มีตัวใหญ่แน่นอนครับถ้าจังตัวนะ แต่ส่วนมากจะไม่จังครับ ส่วนมากจะชวดนะ ส่วนมากจะไม่จังตัว อื้อหือ ช่อนหาเลยกัดตกใจเลย <laughs> เฮ้ยพอมีไซส์นั้นนะมันกัดแปลกๆครับ กัดกระชากไปเลยนะ กระส่งหรือเปล่าน่าจะกระส่ง นี่มีตัวขยับตรงนี้นะ เหมือนกับมันกัด กัดแมลงกัดอะไรอยู่บนยอดหญ้าครับ ไม่รู้ว่าปลาช่อนหรือเปล่านะแต่น่าจะใช่ปลาช่อนนะ ปลาอื่นมันจะมา กัดแมลงกัดอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นปลาช่อนแหละ ย้ำดู หาตัวยากเฉยว่ะ ไม่น่าหาตัวยากนะพูดถึง ได้นะนะ มาแล้วครับ กำลังบอกหาตัวยากเฉยเลยนะ กัดเลยนะ แต้มแรกมาแล้วครับ ปลาช่อนไซส์จิ๋วนะ ปลาเข็มครับ โอ้โห เนี่ยสมมติก็เป็นไซส์นี้ครับกับปลาช่อนนาใหม่นี้นะ ไซส์ประมาณ ขีดหนึ่งสองขีดนะครับ สวยเลย กับ Twin Mix นะของอาร์มันโดครับ กัดแบบนี้ก็เรียบร้อย กัดแบบหิวโหยนะ โอเคครับนะนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ Twin Mix ซ้ำกับหมายเดิมครับ หมายเดิมเมื่อเช้านะ เมื่อกี้ เลิกงานเร็วไปอีกหมายมาโหไม่ได้เรื่องเลย กลับมาหมายเดิมดีกว่า กลับมาหมายนี้ดีกว่านะ หมายนี้ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อเป็น เตะก้านคอ เจ อาร์ ครับ เผื่อว่า จะมีลุ้นนะ เพื่อเตะก้านคอจะถูกใจ ปลาเพราะเมื่อเช้าผมใช้ กบยางเล่นไปแล้วนะ น่าจะจำเสียง ใบสปรินเคาะได้แล้ว ก็ แต่วันนี้เปลี่ยนเป็นตีนเตะมั้ง ตีนเตะก็น่าสนนะ ไปในนาเลยดีกว่า ตรงนี้ยากครับ อยู่ในนาเลย อยู่ในนาเลยครับ ลุยกันเลยนะ อืมอืมอืม ไม่รู้อะไรครับเมื่อกี้มุนป่าไปเลยนะ ให้ตัวเงินตัวทองแล้วแหละขนาดนี้ เสียงปลากัดอยู่ฝั่งนู้นนะ ตีนเตะ ตีนเตะลุย หมายแบบนี้นะ action เบาๆครับ น่าจะเอานะพูดถึง ตีนเตะเตะนะบ๊อบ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 อย่างเงี้ย ยังยังไม่เจอตัวครับเจอตัวเอาแน่นอน มั่นใจครับว่าเจอตัวกัดแน่นอนนะ ยังไม่เจอตัวเฉย ปลาได้ยินเสียงกัดอยู่ในป่านู้น ได้ยินเสียงกัดอยู่ในป่า ในป่าคือแบบได้ยินแต่เสียงกัดอะ น้ำกระเพื่อมยังไม่เห็นเลยที่ดูดิความ <laughs> ความที่กัดอยู่ในป่านะป่าจริงๆ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาแล้วนะย้อนแล้ว เฮ้ย จะส่งแล้วนะ จะส่งแล้วนะเมื่อกี้อะ เฮ้ย หาเอ้ยพลาดถ้าพลาด ก็ส่งแล้วนะเมื่อกี้ สากัดหาเอ้ยพลาดอีก ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ พลาดอีกแล้วอ่อนอีกแล้วตรงนี้ก่อน เริ่มต้นขอตรงนี้ก่อนนะ เออมันตัวเฝ้าอยู่ครับ ออกมาจุบ ตัวเฝ้าอยู่ก็ออกมาจุบนะ ไม่มี ไม่มีสักตัวเลย ไม่มี ไม่มีอาการเลย ลองตรงนี้ก่อน มีตัวเล็กตัวน้อยเฝ้าอยู่ มี จะน้อยเข้าอยู่ก็เป็นได้ ไม่มีปลาเลย เหนื่อยกลางก่อน ไปครับ ไม่มีครับ มีร่องไหนนะ อืม ไม่เป็นกบยางครับคุณยิงเข้าไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นสวยมากเลยนะ เป็นกบยางยิงเข้าไปฝั่งนู้นก่อนนะ นี่มันตีไม่ถึงนะ ขนาดใส่เนวแล้วนะครับเนี่ยเนว หนึ่งจุดสองนะ ไม่ถึง กบยางดีกว่า น้ำหนักดีกว่านะครับ โอเค ไป ฝั่งนู้นเลยนะยิงไกลแล้วครับ ฝั่งนู้นมีเวิ้งอยู่นะ ถ้าปลากัดอาจจะไม่เห็นตอนกัดนะครับ อาจจะแค่เห็นช็อตวัดอย่างเดียวนะ เพราะว่ามัน อยู่กลางป่าเลยอะ ประมาณสัก สามสิบเมตรครับ ระยะประมาณสามสิบเมตรนะฝั่งนู้น ต้องดูเบ็ดดีๆครับหรือเบ็ดเปิด เสียโอกาสนะ สามสิบเมตร ลุยลุย น่าโดนมากอ่ะ มันเป็นเวิ้งนะเวิ้งอยู่ คือ ต้นข้าวมันไม่ขึ้นครับแล้วมันเป็นเวิ้งอยู่ ตรงนี้เป็นที่หลังหมู่บ้านนะครับ มันมีร่องให้เราตีได้นะ ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตรงนี้ก่อนเลยมีน้ำขยับขยับนะน่าสงสัย ลองก่อนครับ นั่นไงนั่นไง ผมบอกเลยว่า น่าสงสัยนะ มีน้ำขยับขยับอยู่ครับ น่าสงสัย โอ้โหไซส์สวยนะนะ ฮะ ไม้เดียวโดนรู้เรื่องนะครับโอเคครับนะนะ กับปลาช่อนไซส์สวยนะ ไซส์ประมาณสักสาม สามขีดครับประมาณสามขีดสี่ขีดนะประมาณนั้น ไซส์ดีเลยตัวนี้ โอ้โหยากครับยากถึงจะเป็นหมายนานะแต่ก็เราต้องเดินเดินหาช่องหาปล่องดูครับ ตรงนี้เป็นหลังหมู่บ้านนะก็เป็นนา มีที่ว่างๆก็ลองย่อนดูไม้เดียวโดนเลยครับ แต่ต้องเดินเดินไกลมากผมเดินมา สี่ห้าร้อยเมตรแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับนะนะลุยเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ นะ เมื่อกี้เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ไม้เดียวโดนแล้วครับ ดีนะเราไม่เดินไปตรงนั้นก่อนนะ นี่ก็เหมือนมีตามเลยนะนะนะ เออมีตามนะครับเนี่ย นั่นนะนั่นนะนั่นนะ มีตัวอีกนะ เดี๋ยวนะผมลอง มันมีน้ำขยับขยับอยู่ครับ โอ้ไปนู่นแล้วไปน้ำทูไปนู่นแล้วนะ จะตื่นไปทางนู้นแล้ว โอเค อุ้ย ปลาหมอหรือเปล่า จะเป็นปลาหมอนะ โอ้ มันมีตัวตามนะครับเนี่ยนะนะ ว่ายทู่น้ำทู่ตามมาเลยนะ ก็จะมืดแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยนะนะมีตามมานะมีตามมานะครับตรงนี้ เห็นเข้าไปแล้ว มีตามมานะครับ ตามมาใกล้ๆเลย ในน้ำมันใสมากครับ เอาตัวมาดู ไปไหนแล้วไปแล้วตัวกระเปียวเดียวครับ ตัว ตัวนิดเดียว มาปิวเลยนะ ดูครับ ตามมาถ้าหน้าตามมางับพิธีนะยัง ยังจะเอาอีกนะ ปิวเลยเมื่อกี้ น่าจะ ตัวบางแล้ว เหลี่ยมนี้มั้ง เนี่ยหมายแบบนี้ครับตัวมีตัวดีแน่นอนนะ โอ้ยกัดไม่โดนกัดไม่โดนแล้วนะ กัดไม่โดนนะ ซ้ำครับเดี๋ยวซ้ำ เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำกอตั้งนานกอตั้งนานไม่เอาเห็นไหมครับ พอเปลี่ยนมุมกอกัดเลยนะ ไม่โดนยังไง กัดไม่โดนยังไง ไปไหนไปแล้ว ตื่นไปแล้วมั้ง กอก็ไม่ได้กอเร็วอะไรเลยนะกัดไม่โดนเฉยว่ะ มาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้ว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  เขย่านะ เฮ้ย มี มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะ ลองตีละดูครับ เราจะมองไม่เห็นน้ำเลยนะ มันมีพื้นที่ให้ตีแหละ มันแทบจะไม่มีข้าวแล้วครับมันมีแต่หญ้านะ ตอน มีช่องให้เราตีให้มีช่อง ช่องใหญ่ๆให้เราตีก็น่าลุ้นหน่อยนะ มีฝั่งนู้นถึงป่ะ ลงไม่ถึงพื้นเลยนะ ลงไม่ถึงพื้นหญ้าเลยครับ อ่ะออกไปทำจุดนอกดีกว่า แบตหมดแล้ว น่าจะมีตัวกัดมั้งนะ มีตัวเฝ้าอยู่ครับ ลองดูตรงนี้ด้วยที่มันกัดเราเมื่อเช้าเลยนะ เงียบกริบครับ เงียบกริบเลยนะ โอ้กัดนะนะ กัดครับ กัดไกลๆเลยนะมาแล้วหาแล้วนะนะดูดชวบไปเลยครับ ตัวนี้พอได้ไซส์นะ โอ้โหนะนะตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวยนะนะ ตัวนี้ไซส์ดีเลยนะ มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับนะนะได้อีกตัวหนึ่งนะโอ้โหตัวนี้ สุดยอดแล้วครับ เดินตีมั่วๆไปนะมันจะมืดแล้วผมก็เดินตีสาดๆไปเจอดูดจุ๊บก็ เรียบร้อยครับดูดอย่างนี้ ตายครับดูดแบบนี้ตายแน่นอน <laughs> โอเคครับนะนะ สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับเผื่อได้อีกสักตัวนะ ลุยครับผม จบแล้วครับนะนะสำหรับทริปวันนี้นะ ก็ทริปก็ลากมันตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนไปทำงานครับช่วงประมาณสัก หกโมงครึ่งนะช่วงเช้าประมาณหกโมงกับเจ็ดโมงอ่ะก็ถึงประมาณ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับช่วงเช้าก็ได้ไปตัวหนึ่ง ช่วงเช้านะและช่วงสาย ช่วงบ่ายช่วงเย็น ไม่ไม่ไม่บ่ายแล้วช่วงเย็นเลยห้าโมงเย็นผมก็มาซ้ำ ก็ได้เพิ่มอีกสองตัวนะครับกัดไปอีกสี่ทีนะ ก็หมายนี้มันก็เป็นหมายมหาชนนะครับคนก็เข้ามาตีได้หมดนะ แต่ก็กัดก็ระแวงบ้างอะไรบ้างกัดเต็มเต็มมากตัวเมื่อกี้ก็ดูดจวบไปเลยนะอย่างเงี้ย ตายแน่นอนนะ <laughs> ถ้ากัดอย่างนี้ ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับนะนะขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ